หมดตรงยกอกอึ๊บสวัสดีครับครับผมวันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับในการฝึกวันแรกนะครับ ก็จะเป็นของชั้นปีที่ 1 ปีที่ 2 และปีที่ 3 นะครับตอนนี้นะครับกิจกรรมแรกก็คือเป็นการปฐมนิเทศภายในนะครับชั้นปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 นะครับ เราไปดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรกันบ้างข้างในนั้นนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอ้ร้อนมากเลยนะครับเนี่ย
จริงครับ
เรามานั่งคุยกันดีกว่าครับ
ได้ครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่โรงเรียนนราธิวาสนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกของเรานะครับใน10 วันนี้นะครับ โอ้โหร้อนมากครับ
ใช่ครับ แต่ว่าโชคดีที่ศูนย์ฝึกเราเนี่ยยังมีต้นไม้หลาย ๆ ต้นนะครับ คอยให้ความร่มเย็นกับนักศึกษาวิชาทหารทุกนายครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หอประชุมจำลองศรีเลขานะครับ ที่วันนี้ใช้ในพิธีจัดงานปฐมนิเทศแก่นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ปีที่ 2 และปีที่ 3 ครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ นักศึกษาวิชาทหารปีที่ 3 นะครับ วันนี้เขามาฝึกอะไรกันครับพี่ที่
ซึ่งวันนี้นะครับเขามาฝึกท่าเป็นบุคคลท่ามือเปล่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศการฝึกกันได้เลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศการฝึกของปี 2 นะครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศการฝึกของปีหนึ่งนะครับไปชมกันเลยครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกของศูนย์ฝึกโรงเรียนนราธิวาสสำหรับวันแรกนะครับ ก็พรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนี่ยก็รอติดตามชมได้เลยนะครับ
และวันนี้กระผมนักศึกษาวิชาทหารทีกรลิยะอนันต์
และผมนักศึกษาวิชาทหารพงษ์พิพัฒน์ชัชวาล
ก็ต้องขอจบการพาชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ หมดตรง ยกอก อึ๊บ
ครับ
ครับ